เริ่มเลยก็เอาง่ายๆมึงต้องเข้าใจก่อนว่าเบียร์เนี่ยเกิดมาจากอะไร เบียร์เนี่ยมันก็คือเกิดจาก ยีสต์ไปแดกน้ำตาล แล้วก็เปลี่ยนจากน้ำตาลเนี่ย มาเป็น เบียร์เป็นแอลกอฮอล์แล้วก็เป็น คาร์บอน CO2 ประกอบรวมกันก็กลายเป็นเบียร์ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะย้อนกลับว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำเบียร์เนี่ยเราก็ต้องเตรียมน้ำตาลให้ยีสต์ น้ำตาลในที่เนี้ยที่มันได้รสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็ เหมาะที่จะเป็นเบียร์เนี่ยมันก็จะมาจากการ ทำงานของ แป้งกับจุลินทรีย์มันทำงานรวมกันทำให้เกิดกลายเป็น น้ำตาล ดังนั้นแป้งที่มีจุลินทรีย์ด้วยเนี่ย ที่ดีที่สุดก็คือมอลต์ก็คือบาเล่ข้าวบาเล่ ข้าวบาเล่ที่ผ่านกระบวนการทำให้งอกเรียกว่ามอลต์ เอามาต้มในอุณหภูมิที่เหมาะสม ก็จะได้ออกมาเป็นไอ้ น้ำตาล เพื่อเอาไว้สำหรับให้ยีสต์กิน แต่ถ้าหากว่าเราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วการที่เบียร์มีรสชาติขมหอม มันเพิ่มองค์ประกอบเข้ามาก็คือเพิ่ม hop โดย hop เนี่ยได้ทั้งเรื่องของกลิ่นได้ทั้งรสขม ได้แล้วก็มีส่วนในการ ถนอมอาหาร เพื่อสามารถทำให้มันเก็บ เอาไว้ได้นาน นี่ก็จะได้เอกลักษณ์ของมันละ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกตัวยีสต์ที่มัน จะได้ character ของเบียร์ที่เราต้องการ อยากจะได้เป็น ale เป็นลาเกอร์ ก็เราก็ไปเลือกตัวยีสต์อีกทีหนึ่งเพื่อมาทำงาน นี่ก็คือเบื้องต้น นั่นแหละ นี่คือดำเบียร์ดำอันนี้คือ
อ๋อ Dunkel เหรอ
Dunkel
Dunkel เลยเหรอ
เออไม่ใช่
อันนี้คือตู้แช่ธรรมดาใช่ไหม
ดูแช่
มี IPO IPA อะไรอย่างงี้ไหม
ยัง IPA รอบหน้าถังหน้า
ทำไมถึงเลือกทำ Dunkel ล่ะครับ
กู ทำอยากทำหลายๆอย่างก่อน เพราะว่าเขาเรียกไงมันแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมี detail ของมัน
อืม
พอเราเอาหลาย ๆ อย่างมารวมกันปุ๊บเนี่ย
อืม
ถังที่เราคาดหมายเนี่ย เราจะได้เอาเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเข้ามา
อืม
เพื่อทำมันได้ละเอียดไงพูดง่าย
อืม
เหมือนการเกษตรแบบละเอียดอะมึง
แล้วข้างบนนี่อะไรแนะนำก่อนไหมข้างบนเนี่ยอะไรเนี่ย
เครียดเลย นะอันนี้อ่ะ
เออเออข้างบนอะไร
อันนี้อะไรเครื่องอะไร
ที่มีตัวเลขเนี่ยที่มีตัวเลขเนี่ยคืออะไร
อ๋อไม่ไออ๋อไอตัวนี้ก็คือตัวควบคุมอุณหภูมิ
เอาแล้วตู้แช่มันก็ควบคุมอุณหภูมิอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เราต้องการความละเอียดไง
อ๋อ
นะตัวนี้มันก็จะควบคุมอุณหภูมิ
มันควบคุมได้ไงมันไปปล่อยไฟให้ตู้หรือว่าไง
ก็คือง่ายคือมันมีไฟเข้ามาที่ตัวมัน แล้วมันก็จะมีเราก็ต่อไฟออก เข้าตู้แช่อีกทีนึงพออุณหภูมิที่มันใช่อุณหภูมิมันถึงแล้วปุ๊บมันก็จะตัดอย่างตอนนี้มันตัดอยู่อุณหภูมิมันยังไม่ถึงเกณฑ์ถึงละ
อ๋อถ้า ก็ตัดตู้เลย อ๋อ
แต่จริงๆอ่ะไอ้ตู้แช่มันก็ปรับอุณหภูมิตั้งค่าได้อยู่แล้วแต่ทำไม
อ๋อแต่ว่ามันทำงาน
ต้องมีไอ้นี่คุมอีกทีนึงเออ
มันไม่ละเอียดและอีกอย่างหนึ่งกูสามารถสั่งผ่าน Wi-Fi ได้
ตัวเนี้ยนะ
อ๋อโอเคโอเค
เออกูก็จะเอ้ย สั่งมึงเอาตอนเนี้ยได้เวลาที่กูจะลดอุณหภูมิละกูก็จะลดเฮ้ย
เออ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 
แสดงว่า
ตอนเนี้ย
แสดงว่าตู้นี้เซตอุณหภูมิเท่าไหร่สูงสุดเลยต่ำสุดเลยใช่ไหม
ไม่ต่ำสุดตอนนี้กูก็เซตในอุณหภูมิสำหรับการเก็บเบียร์ที่ดีก็คืออยู่ประมาณ7
กี่องศา
ถึง 13 องศาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วแต่ไปเซตที่เครื่องนี้7 องศา
ใช่อะไรอย่างนั้น
อ๋อโอเค อ่าต่อ
เออแล้วก็อะไรอะมึงถามอ๋อจริงๆเนี่ยทำเบียร์สำคัญสุดเรื่องความสะอาด
นี่น้ำยาอะไร
น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยมึงจะต้องมีติด ทุกที่ทุกบริเวณเสมอ
ป้องกันการคอนอะไรนะ
ไอออกซิเดชันก็ไม่ใช่ออกซิเดชันเพราะมันก็จะต้องเรื่องของเชื้อด้วย
ออกซิเดชันคอนทามิเนต เออเออ
เพราะว่าพูดง่ายคือเบียร์ที่กูบอกตั้งแต่แรกมันเป็นน้ำตาลเนาะ
เออ
มันพร้อมที่มึงจะติดเชื้อสม่ำเสมอ
ไม่แล้วไอ้น้ำยาเนี่ยนิดนึงคือว่า มันจะถึงว่ามันเป็นสารเคมีอะไรไหมที่มันแบบว่ากินเข้าไปแล้วมีผลอะไรไหมหรือว่า
อ๋อแดกได้ จริงเพราะว่า
มันคืออะไรคือมันเป็นเอทานอลอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่ายังไง
มันเป็น Star San อะมึงมันเป็นคล้ายๆกับ เอาตีก็ถ้าหากว่าคล้ายๆก็คล้ายๆกับเหมือนน้ำยาล้างจานอะ
เออ
ทำไมเราน้ำยาล้างจานล้างจานแล้วแดกได้อะ
อืม
มันก็ feel ประมาณนั้นนั่นแหละ
อืมอืมโอเค
ถ้ามึงไม่กินจนเยอะเกินไปเหมือนมึงไม่แดกน้ำยาล้างจานมากจนเกินไปมึงจะ
แสดงว่ามันไม่มีสีไม่มีกลิ่น
ใช่ใช่ไม่มีสีไม่มีกลิ่น
อืม ใช้ล้างแผลได้ไหม
ได้
โอเคโอเค
เวลาถ้าใครเป็นโควิดกูก็จะเอาให้ฉีดบ้านอะไรเงี้ย
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเราใช้พวกแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมสมมติไอ้นี่ไม่ได้
มันก็แรงไปมันก็แรงไปพอแรง
อ๋อ
อันนี้มันชื่อว่าอะไรนะเราไปซื้อ
ไปปุ๊บ กลิ่นเกินกลิ่นใช่ไหมกลิ่นแอลกอฮอล์อีกอะไรเนี้ยพวกสตาร์แซน
ตาแซน
น้ำยาฆ่าเชื้อสตาร์แซน
คือเคยเห็นน่ะในคลิปที่เขาทำเบียร์เคยเปิดดูเนาะมันก็จะมีแบบใส่โถ ที่พอต้ม ต้มเบียร์เสร็จแล้วเอ้ยต้มมอลต์ กับข้าวบาเล่อะไรเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
ก็ปล่อยให้อุณหภูมิมันลดจากนั้นก็ย้ายลงใส่ใน โถแก้วใหญ่ๆอ่ะเออคือกูอยากรู้ว่า
อ่า
พอไอเราเอาย้ายถังอะไปใส่ในนี้แล้วไอนี่เสร็จอะ ไอโหลแก้วนั้นอะทำความสะอาดยังไงวะเพราะว่า มันก็จะมีทั้งคราบเบียร์คราบอะไรใช่ไหมทีเนี้ยมันก็จะอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียปนเข้าไป
อ่า
ไอ้น้ำยาเนี่ยคือยังไงอะคือเห็นว่ามันแบบเขาล้างยังไงให้มันสะอาดเออ
เออ ไอ้ที่ว่ามึงถังแก้วคือถังประมาณนี้หรือว่าไงวะที่มึงมัน
โอ้ย
โหลเหรอ
ต้องล้วงมือเข้าไปได้เปล่า
โอ่งเลยโอ่งอย่างนี้เลยแบบ
อ๋อ
ใบอย่างเงี้ย
ก็ถ้าไอ้ถังตัวนี้ก็คือก็มันก็ไม่ยากนี่ไม่ยากไงวะ
อันนี้คือแก้วเหรอหรือว่าเป็นพลาสติกอ๋อเป็นพลาสติกเหรอ
ไม่แก้วพลาสติกพลาสติก เออ มันก็มีฝาที่มันใหญ่พอที่เราจะทำความสะอาดได้
เออเออเออ
หลังจากเราทำความสะอาดทั่วไปโดยการเขาเรียกว่าไงล้างจานอะไรเงี้ยพวกนั้น
เออ เออเออ
ล้างทั่วๆไปปุ๊บ กูก็เก็บละถ้ามันแห้งมันไม่มีน้ำตกค้างกูก็เก็บละ
อืม
ถ้าหากว่ากูก่อนกูจะใช้งานอีกทีเนี่ยกูก็จะเอาน้ำยาเนี่ยแหละสตาร์แซนที่ว่าเนี่ย
อืม เออซาแซน
กูเตรียมมาเป็นแกลลอนเลยพอดีเนี่ย
โอ้
เออจริงๆมันก็อยู่ตรงขวดอย่างนี้แล้วก็มันมีอัตราผสมกัน
เออ
นี่
อ๋อ
เออแล้วเราก็ค่อย
แล้วฉีดอีกทีนึงเหรอ
ไม่กูเทเข้าไปเลย กูเทเข้าไป
เทแล้วก็แกว่งเนี่ยเหรอแกว่งอ๋อ
ใช่เทกูเทเข้าไปประมาณเนี้ยแล้วกูก็เขย่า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 ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยประมาณเป็นนาทีสองนาทีก็ว่าไป
อืม
คว่ำไว้ทิ้งไว้อะไรเงี้ยเออสักพักหนึ่ง มีระยะเวลาของมันอย่างน้อยก็ประมาณครึ่งนาทีอ่ะมันบอกถ้าตามสเปคนะกูก็เขย่าแล้วก็ทิ้งไว้สักพักอะไรของกูเนี่ย
อืมอืม ถ้าเป็นน้ำร้อนไม่ได้
ไม่ดีอ่ะมันก็จะประตกประติดอะไรอย่างมึง
อืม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 อ๋อข้อดีคือไอ้นี่ฉีดปุ๊บมันไม่เกี่ยวกับอุณหภูมิด้วย
อ่า
อืมอืมอืมโอเค
ใช่
get ละ
แล้วการที่ใช้ถังอย่างเงี้ยมันดีตรงที่ว่ามึงคุมความดันได้ไง
อืมอืม
ปกติเนี่ยทำเบียร์เสร็จปุ๊บใช่ไหมถ้าเราไม่ได้คุมความดันเนี่ยมึงก็ต้องรอเพื่ออัดความดันเข้าไปอีก
อืม
แต่กูอัดความดันในช่วงตั้งแต่ช่วงหมักเลยไงเพราะอย่างที่กูบอกว่าไอ้ตัวตอนหมักเนี่ยมันจะคายทั้ง
อืม
เปลี่ยนไอ้น้ำหวานให้เป็นแอลกอฮอล์แล้วก็เปลี่ยนเป็นไอ้ CO2 ด้วย
อืม
ดังนั้น CO2 ที่มันออกมามันก็จะดันอัดตัวมันอัดก๊าซเข้าไปในตัวมันเองด้วยเลย
อืม
ก็เลยจบได้เร็ว
เอ้าแล้วถ้าอย่างนั้นหมักในนี้เราไปแช่ในตู้
ถูกกูก็จะเอาไปกูก็จะหลังจากช่วงเวลาหมักกูก็ใส่ไว้นี้ปุ๊บแล้วกูก็เอาไปเข้าไว้ในตู้แล้วควบคุมอุณหภูมิแล้วแต่ยีสต์ว่ายีสต์เป็นสไตล์ไหนสไตล์
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม อืม
ale ก็อุณหภูมิสูงหน่อยถ้าสไตล์ลาเกอร์ก็ต้องอุณหภูมิต่ำหน่อยอะไรเงี้ย
อืมแต่เราที่อัดอยู่ในถังอลูมิเนียมอันนั้นน่ะคือพร้อมกินแล้วเนี่ยเหรอ
ถูกต้องนะครับ
โอ้โหแม่งพอดีเลยสัตว์เอ้ย
นั่นแหละเพิ่งอัดไปเมื่อ
ลาปากไปแล้ว
ไม่กี่วันเนี่ยแหละ เป็นหม้อไฟฟ้ามันดีตรงที่ว่าเราคุม
เออ
detail ได้เยอะมาก
เออเออ อ๋อ
เพราะว่าตัวไฟฟ้าเนี่ยมันคุมอุณหภูมิได้ อุณหภูมิในการ mashing หรือว่าในช่วงกระบวนการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเนี่ยสำคัญมาก
ไม่แล้วตอนคุมอุณหภูมิอ่ะมันเป็นหม้อไฟฟ้าใช่ไหมแสดงว่าก็ต้องมีตัวแบบ
อืม
control อุณหภูมิแบบ
ถูก
ตู้ทำความเย็นได้อีกตัวหนึ่งเหรอ
ไม่ต้องมันมีในตัวมันเลย
อ๋อเหรอปรับได้เลยเหรอ
ผ่านแอปด้วยซ้ำกูอย่างที่กูบอกกูต้องเวลาก่อนทำกูจะโหลดโปรแกรมเข้าไป
อืม
อันนี้คือหม้อเรียกว่าหม้ออะไรหม้อต้ม
คือเรา ใช่หม้อต้มไฟฟ้า
ไม่ไม่แล้ว เราที่ว่าผ่านแอปนี่หมายถึงว่าถึงเนี่ยมัน
ตั้งอุณหภูมิผ่านแอปเลยเหรอวะ
ใช่แล้วผ่านแอปหมดเลย
ไอ้นี่แม่งล้ำว่ะ
กูกูทำเป็นเขาเรียกว่ากูไอเขาเรียกว่าไอ
เออ
เขียนโปรแกรมไว้ก่อนแล้วว่าเฮ้ยณเวลานี้ทำอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ย พอผ่านขั้นตอนกระบวนการนี้แล้ว อ่านี่
โหนี่ดูสะอาดอยู่เลยอ่ะไม่เคยต้มเลยเหรอ
เอ้า ต้มนี่ถังที่สี่ที่ห้าแล้วฮะอย่างที่กูบอกตัวนี้ก็จะเป็นตัว controller
โอ
ที่จะ
อ๋
้
เอาไว้สำหรับควบคุมอย่างที่กูบอกไงเราก็จะโปรแกรมให้เรียบร้อยหมดละ
อ อืม
หลังจากนั้นเวลา
ต่อ Wi-Fi ได้ด้วย
ใช่เราก็เขียนโปรแกรมอะไรสั่งทำโปรแกรมไว้ในมือถือให้เรียบร้อยแล้วก็โหลดมา
อืมอืมอืม
ปึ้งเข้าไปหลังจากนั้นเราก็ run โปรแกรม
อ๋อเป็นแอปของมันเองเลย
ใช่
โปรแกรมก็คือแล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
ถูกแล้วแต่ใครชอบเฮ้ยคนนี้ชอบที่อุณหภูมินี้เท่านั้นเวลาเท่านี้อะไรเงี้ยทำได้หมดเลย
อ๋อเคล็ดลับอยู่ตรงนี้เหรอ
อืม
มันก็จะ
อันนี้แล้วข้างในมีอะไรบ้างถ้าจะต้มเนี่ยมีอะไรมี คือต้องต้มอะไรบ้างเนี่ยฮอป
อ่าถ้าไล่ตาม step ก็คือ ขั้นแรกเราก็จะต้องต้มน้ำก่อนเนาะ
น้ำกี่ลิตรอ่ะ
น้ำกี่ลิตรเนี่ยอยู่ที่เราจะต้องการ output กี่ลิตร
อืม
อย่าง
ปกติมันทำกี่ลิตร
ปกติกูจะ14 ลิตร ที่ผ่านมานะ
แล้วได้เบียร์เท่าไหร่14 ลิตรเหมือนกันเลย
เออไม่กูจะเตรียมน้ำประมาณ19 ลิตรกว่าๆ
อืม
19 ลิตร 19.5 20อะไรประมาณเนี้ย
พอดีถังนี้เลย เรือ
ถังนี้35
อ๋อ
อืม
แล้วใส่อะไรเพิ่มอีก
อ่ะ
น้ำอย่างที่บอกคือเวลาที่ต้มเนี่ยเราจะต้องเผื่อส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับต้มนะตอนนี้เลยกับอีกส่วนหนึ่งเอาไว้สปาก็คือไอตัว เม็ดข้าวเม็ดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีหลังจากเราที่ mashing หรือการทำกระบวนการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลแล้วเนี่ยมันยังมีน้ำตาลติดที่ตัวมันอยู่ เราจะเอาน้ำตัวนั้นเทล้างน้ำตาลออกไปเสียดายของ
พูดง่ายๆก็คือรีดเอาแป้ง
อ่ะไม่ถึงขั้นรีดเพราะถ้า
ที่ติดอยู่กับมอลต์ออกมาให้ได้มากที่สุด
ใช่ไม่ถึงขั้นว่ามากที่สุดด้วยการเอาที่เทล้างออกมาเฉยๆถ้าเราเค้นดันปุ๊บเนี่ยเราจะได้อย่างอื่นที่มันไม่อร่อยออกมา
อืม เออ เอาที่เราไม่ต้องการด้วยอ๋อ
ถูกการที่เรารีดเค้นเนี่ยไม่เหมาะสมเลยไม่ควรทำอย่างยิ่งมันจะทำให้รสชาติเปลือกเข้าฟ่างเข้าอะไรเงี้ยมันจะลงมาด้วยมันจะไม่อร่อยละ
โอเค อืม เออเออเออ
อืม
เออ
ก็ถ้างั้นทำไมไม่เอาไปสีก่อนล่ะ
ไม่ ตัว
หรือว่ายังไง
ข้าวมอที่มี ไอ้กากเกล็ดเนี่ย
เออเออ
มันจะเป็นตัวกรอง
อ๋อ
มันจะช่วยทำหน้าที่กรองด้วยนั่นแหละก็คือทำให้เบียร์เราเนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่เขาเรียกไม่ป่นไม่เละไปอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วยกรองให้เบียร์เรา
อืมอืม อืม
สะอาดใส clean ขึ้นอีกนิดนึงด้วย
อืม
นั่นแหละเขาก็เลยเอาข้าวที่มีเปลือกด้วย
อืม
ในการ พริกลาบ
เบียร์ลาเกอร์กลิ่นพริกลาบสมมุติสมมุตินะ
อ่า ไม่ต้องสมมุติมีคนทำแล้ว
เออกูต้องเอาพริกลาบอะใส่ตอนไหนใส่ไปต้มรวมด้วยไหม
อ่า
หรือว่าใส่ตอนที่รินเสร็จหรือยังไง
ส่วนใหญ่เนี่ย
เออ
ตัวยีสต์เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ดั่งใจมึง
คือยีสต์โดนพริกลาบแล้วแม่งแสบร้อนตายไม่กิน
ไม่เออไม่ใช่
ไม่กินน้ำตาลกันเหรอ
ยีสต์พอมันแดกอะไรเนี่ย
เออ
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะทำให้รสมันเพี้ยนไปเกือบหมด
เออเออ
สมมติรสลาบเนี่ยมันอาจจะแดกแล้วมันอาจจะออกมากลายเป็นรสอื่น
เออเออ
แต่การที่เราเอาไปผสมในระหว่างที่ต้มเนี่ย
เออ
มันจะได้เขาเรียกว่าได้น้ำได้เนื้อมากกว่ารสชาติมันอาจจะ
เออ
drop ลงไปพอสมควร
เออ
ดังนั้นช่วงของการใส่พวกเนี้ย เราอาจจะต้องใส่หลังจากที่ ยีสต์มันทำงานไปสักพักหนึ่งแล้ว
แล้วก็ใส่
ใช่
เอาแล้วสมมุติ
อ่า
ถ้าอย่างนั้นถ้าใส่เข้าไปแสดงว่าไอ้พริกลาบต้องไปฆ่าเชื้อก่อนถูกไหมแล้วเราค่อยเอาใส่
ถูกทุกอย่างจะต้องผ่านการฆ่าเชื้อแล้วเออ
อืม
อย่างที่บอกเราก็อาจจะใส่ส่วนหนึ่งไปในช่วงที่ต้มเพื่อให้มันเขาเรียกว่ามีความนัว
อืม
คือมันอาจจะได้
เออ
detail บางอย่างที่ผ่านกระบวนการความร้อนแล้วเนี่ยมันยังได้รายละเอียดด้วย
เดี๋ยวถ้างั้นหมายความว่าไอการที่จะสร้างรสหรือกลิ่นเข้าไปเพิ่มอย่างเช่นกลิ่นของผลไม้หรือกลิ่นอย่างนี้ไม่ได้
เอาถ้าผลไม้ก็ใส่ผลไม้สดเลยใส่เลยก็ได้ใส่ไปในระหว่างต้มด้วย
อ่า ใส่ใส่ตอน ระหว่างต้ม
ใส่ระหว่างต้มด้วยหรือว่าแล้วตอน
หลังต้มก็ได้เหรอ
ระหว่างต้มหลังต้มก็คืออาจจะต้องฆ่าเชื้ออาจจะต้องเอาไปต้มไปอะไรก่อนด้วยแล้วก็
เออเออเออ
เอาไปใส่ทีนึงมันก็จะได้ความเข้มข้นที่ชัดเจนกว่า
อ๋อ โอเค อืม
เพราะว่าถ้าอย่างที่กูบอกอ่ะถ้าให้ยีสต์แม่งแดกเพียวก่อนเนี่ยส่วนใหญ่รสชาติมันจะเพี้ยนไปพอสมควร
อืม
ยกเว้นว่าถ้าเป็นพวก feel ผลไม้แนว tropical ก็คือพวกมะม่วงอะไรเงี้ย
อืมอ่าอ่า
พวกพีชพวกอะไรพวกไอ้ผลไม้เมืองเขตร้อนเนี่ย
อืม
มันได้อยู่
ได้อยู่หมายถึงว่าใส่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 หลังจากต้มเสร็จแล้วหรือว่าใส่ตอนต้ม
เพราะว่า ตอนต้มเลยเพราะว่ายีสต์เนี่ยส่วนใหญ่มันแดกแล้วมันชอบให้รสชาติออกไปทางแนวนั้น
อืม
แนวทาง tropical คือผลไม้แนวเขตร้อนอยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืมโอเคโอเค
อืม
ต้มโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณถ้า basic ของคนที่แม่งแดกกันง่ายๆก็คือ mashing อยู่ที่ 6-7 องศาแต่ว่าเรื่องอุณหภูมินี้กูบอกมันจะเพราะเรื่องความแม่นยำแค่
เออ
1-2 องศาแตกต่างกันเลย เนื่องจากจะทำให้โมเลกุลน้ำตาลใหญ่เล็กแตกต่างกันโมเลกุลน้ำตาลใหญ่ปุ๊บเนี่ยทำให้ยีสต์มันแดกไม่ได้
อืม
ยีสต์แดกไม่ได้หมายความว่าเบียร์มันจะหวาน
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เพราะว่าน้ำตาลจะเหลือทำให้เบียร์แม่งหวานแต่ว่าถ้าน้ำตาลมึงเนี่ยมันโมเลกุลเล็กปุ๊บยีสต์มันแดกได้หมด มันก็จะเขาเรียกว่าแอลกอฮอล์จะพุ่งสูงขึ้น
อืม
มันก็จะได้ body ที่เยอะขึ้นอันนี้คือความแตกต่างแค่อุณหภูมิ2อุณหภูมินะดังนั้นกูเลยแม่งย่อยเยอะกูเลยต้องมีตัวคุมอุณหภูมิแม่งเยอะแยะหาเหวกูมีตัวคุมอุณหภูมิ2ตัวนู่นนะ คือตัวอุณหภูมิต้นก้นหม้อเนี่ย มันอยู่ใกล้ขดลวดมันร้อน
เออ
กูมีอุณหภูมิอีกตัวหนึ่งเช็คกลางถังด้วย
อืม
เพื่อให้ได้รู้ว่าอุณหภูมิกลางถังเนี่ยคือเท่าไหร่กันแน่
แล้วถ้าคนน่ะจะช่วยทำให้อุณหภูมิมันเสมอกันไหมหรือไม่เกี่ยว
ไม่จำเป็นเพราะว่าเรามีกูมีท่อน้ำวนอยู่แล้วมันทำมาให้มึงเกือบครบทุกอย่างแล้ว มันดูดน้ำข้างล่างวนขึ้นมาข้างบนให้มึง
อืม
คือมันพยายามควบคุมอุณหภูมิให้มันใกล้เคียงกันแหละแต่ตัวเช็คอุณหภูมิมันอยู่ก้นถัง
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยอุณหภูมิกลางถังมันก็ยังไม่ได้อยู่ดี
กี่องศานะเบียร์ตอนที่ต้มเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
กี่องศานะอุณหภูมิอ่ะ
อุณหภูมิถ้ามนุษย์ปกติเขาไปตั้งประมาณ67องศากันอะไรเงี้ย
67
นี่คือช่วง mashing ก็คือประมาณทำประมาณ1ชั่วโมงเพื่อให้กระบวนการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล มันพอจะสมบูรณ์ มากกว่านี้มันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ละ
overcook เหรอหรือว่าไง
เปลืองไฟ
อืม
อืมอืม
<laughs> มันอาจจะเขาเรียกว่าได้ไม่คุ้มกับที่จ่ายละประมาณชั่วโมงกำลังดีอะไรเงี้ยในการทำ mashing หลังจากนั้นก็ยกขึ้นมามันสามารถยกขึ้นมาได้เพื่อสะเด็ดน้ำอะไรเงี้ย
ก็คือเอากากออก
อย่างมันสามารถยกขึ้นมาสะเด็ดน้ำได้
อืม
อย่างที่กูบอกปุ๊บก็จะมีกากนี้
อ๋อที่ว่าต้องโซกต้องรินน้ำเข้าไปอ๋อโอเค
ไอ้น้ำอีกส่วนหนึ่งที่เตรียมสปาก็เอามาเทตอนนี้หลังจากที่ต้มเสร็จเพื่อล้างตัวน้ำตาลอย่างที่กูบอกห้ามกดบีบคั้นมันให้มันไหลไปเพื่อล้างแค่
อืม
กี่ลิตรอ่ะน้ำที่เอาไปเนี่ย
นั้นพอ ก็ถ้าอย่างที่กูทำทุกทีก็คือ14ลิตรใช่ไหมกูก็จะแบ่งเอาไว้ เก็บไว้ประมาณ 5-6 ลิตร
อืม
จาก 19 ลิตรมา
ก็ต้ม14แล้วเหลือแบ่งไว้ 5ลิตร
อะไรอย่างนั้นใช่14 5-6 ลิตรเนี่ยก็เอามาเทล้างน้ำตาลออกไปหลังจากล้างเสร็จปุ๊บก็เอากากไปขว้างมัน
เอาแล้วน้ำที่เอามาล้างมันไม่ได้ร้อนมันจะมีไม่มีเชื้อเหรอ
ตอนนี้เรา เดี๋ยวก่อนมึงใจะเย็นกากที่ว่าเนี่ยเก็บไว้ให้ไก่แดกได้โปรตีนโคตรพ่อโคตรแม่เยอะ
อืม
อืม
ส่วนใหญ่กูก็จะเก็บให้ต้อมมัน
อืม
เออนั่นแหละเพราะเราเอาเฉพาะแป้งออกไปที่ผ่านกระบวนการแล้วแต่ว่าตัวโปรตีนเนี่ยมันยังมีเพียบเลย ตัวนี้
เฮ้ยงี้ก็ไปทำขนมขนมไม่ได้
ถูกทำได้มีคนเอาไปทำคุกกี้ด้วยซ้ำ
เออ เออเออกากมันนะ
เออ แล้วก็ จริงๆแทบไม่มีอะไรต้องทิ้ง
อืม
ตอนนี้มันก็จะเป็นน้ำที่มีพูดง่ายคือเป็นน้ำน้ำตาลโคตรพ่อโคตรแม่หอมคือตอนที่เราใส่หม้อเข้าไปเนี่ยต้มมันนี่โคตรหอมเลยมึง
อืม อืมอืม
หอมหวานเหมือนโอวัลตินนะมึงเอออย่างนั้นเลย
ในหม้อนี้ก็จะมีน้ำกับมอลต์
มอสอ๋อไม่ใช่
น้ำกับหม้อใช่หลังจากนั้นเนี่ยในกระบวนการที่ต้มเพื่อปรุงรสเนี่ย
อืม
ปกติจะใช้ประมาณ60นาที
อืม
ใน60นาทีเนี่ย
อืม
เราก็จะเอา hop มาใส่
อืม
hop เนี่ยมันก็จะให้เรื่องของความหอมและความขม
อืม อืม
ถ้าเราใส่ต้นช่วงต้นนาทีอะคือถึงเวลาปุ๊บเราใส่เลยเยอะเนี่ยมันก็จะเรื่องของความขม
อืม
อืม
เราต้องคิดก่อนว่าความหอมมาจากอะไรความหอมมาจากคืออโรมาอโรมาคืออะไรคือน้ำมัน
อืม อืม
ก็คือถ้าเราต้มนานน้ำมันระเหยหมด
อืม
ความหอมก็ไม่มี
อืม
เราก็จะได้แต่ความขมอย่างเดียว
อืม
ดังนั้นเนี่ยการทำเบียร์หอมเนี่ย
อืม
เราจะเอาไปใส่เอา hop เนี่ยใส่ช่วงท้ายๆของการต้ม
ท้ายๆเลย
ใช่เพื่อให้
อืม
ยังเก็บกลิ่นหอมไว้ได้
อืม
โดยที่เราไม่ได้แคร์เรื่องความขมมากนักเออนี่แหละคือนี่คือ
อืม
trick นิดๆหน่อยๆในการที่จะได้กิน
หมายถึงว่าความขมจาก hop จะไปช่วยเพิ่มความขมของแอลกอฮอล์อีกทีหนึ่ง
ใช่ก็คือบางคนชอบแดกเบียร์ขมอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะใส่ต้นนาที
อืม อืมอืม อืม
เข้าไปเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ทีนี้ไอ้เบียร์ที่ทำอ่ะมันก็มีเบียร์มันมีหลายชนิดใช่ไหมแต่ว่ากูอยากรู้ว่าความต่างคือว่าเฮ้ยวันเนี้ยอย่างมึงวันนี้มึงทำอ่ะเบียร์เอาโอเคไม่มองบนสมมติว่าวันนี้กูทำ ลาเกอร์อ่ะพรุ่งเนี้ยมึงทำ IPA ความต่างของไอ้สองอันเนี้ย ทำไมถึงเรียกไอ้ตัวแรกทำไมถึงเรียกลาเกอร์ทำไมถึงอีกตัวถึงเรียกว่า IPA ความต่างของมันคืออะไรแอลกอฮอล์หรือว่า อะไร
อ่าลาเกอร์ IPA
เออ
IPA มาจากอินเดียอินเดีย
อินเดียเพลเอ ลเออ
Pale Ale เอออินเดีย Pale Ale ก็คือ เราต้องย้อนกลับไปว่าอังกฤษส่งเบียร์ไปอินเดียที่เป็นเมืองขึ้น
เออ
ผ่านเส้นทางที่ยาวไกล
เออแล้วมัน
มันเสียกันหมด
เออ
มันก็เลยทำให้นักต้มเนี่ย คิดกันว่าทำยังไงวะไอ้เหี้ยจะส่งไปถึงไอ้อินเดียแล้วมันไม่เสีย
เออ
ใส่ hop สิพี่น้อง
เออ
hop อย่างที่กูบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันเป็นตัวไอ้ถนอมอาหารมันฆ่าเชื้อ
เออ
มีฤทธิ์ตรงนี้มันทำให้สามารถเก็บเบียร์ไปได้ไกลได้นาน
เออ มึงมี hop ไหม
มันเลยขม
เออโอเค
นี่แหละก็คือ IPA IPA เอกลักษณ์ของมันก็คือมีความขม
เออ
แล้วก็แอลกอฮอล์สูงเพราะว่าระหว่างการเดินทาง มันระเหยไป
เออเออเออ
มันก็เลยเหลือแอลกอฮอล์
เออเออ
ดังนั้นก็จะได้เรื่องความขมความแรงนี่คือ
เออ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 
สไตล์ของ IPA ที่ออกมา ale ก็คือเบียร์สไตล์ ale
เออ
สรุปเป็นเบียร์ ale ที่แรงและขม
เออ
นี่คือ IPA
เออ
ตามชื่อมัน
เออ
เบียร์ลาเกอร์ก็คือเบียร์ลาเกอร์
เออเออเออ เออ
เบียร์ลาเกอร์ไอเอกลักษณ์ของมันก็คือความเบาสบายกินง่าย
อืม
fresh
ใส่ hop ไหม
ใส่เหมือนกันหมดต่างกันที่ว่าไอตัว ale และก็ตัวลาเกอร์เนี่ยต่างกันที่ยีสต์
เออ
เลือกที่ใช้ยีสต์เพื่อให้ได้เบียร์สไตล์ไหน
สายพันธุ์ยีสต์
ใช่
อ๋อมีสายพันธุ์ด้วยเหรอ
สายพันธุ์มีเยอะแยะเลย อย่างที่กูบอกว่ามึงต้องการให้ output ออกมาสไตล์ไหน แล้วก็เลือกยีสต์สไตล์นั้นมาใช้
มีคนไทยทำไหม เพาะพันธุ์สายพันธุ์ยีสต์
จริงๆยังไม่มีเท่าไหร่วะ มัน
แต่ใช้ยีสต์ที่เอาใส่ขนมปังอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ถามว่ามีคนลองทำแล้วแต่รสชาติมันก็ไม่ค่อยได้ไม่เท่าไหร่ไง
อ๋อ
เออ มันก็จะเป็นส่วนใหญ่มันก็จะเป็นยีสต์สายพันธุ์ที่เขาคัดเลือกมาอย่างดียาวนานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็มาจากโซนเยอรมัน
เออเออ เออเออ
แถวยุโรปอะไรที่เขาทำมาออสเตรเลีย อเมริกาอะไรเงี้ยเออผ่านการคัดเลือกคัดสรรมาอย่างดีเรื่อยๆละ มากกว่า ก็อย่างที่บอกมีสองไอเบียร์สองสไตล์เนาะ
อืม
นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นในตัว ไอตัวลาเกอร์หมักล่างไอ ale หมักบน อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องของ
หมายหมายถึงไงว่าหมายถึงว่าใส่ hop ไปเหรอข้างล่างข้างบนเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าการทำงานของมันตัว ลาเกอร์เนี่ยมันจะเป็นยีสต์ทำงานอยู่ข้างล่างถัง
เออ
ไอตัว ale จะเบียร์มันจะยีสต์ทำงานอยู่ข้างบนถังอะไรอย่างเงี้ยเออพอเสร็จแล้วมันก็จะย่อยลงไปข้างล่างแล้วว่าไปอย่างเงี้ยเออ
เออข้างบน อ๋อ เออ เออเออเออ
พอมันก็ได้ output ออกมาต่างกันว่าเป็นไอออกมาเป็นลาเกอร์เป็น ale อย่างเงี้ย
เออโอเค
เออ เนี่ยพอ กบจบกระบวนการต้มปุ๊บเราก็จะต้องรีบลดอุณหภูมิให้เร็วที่สุด
โดยใช้ไอ้ตัวนี้
ใช่เพื่อใช้ตัวคอยเย็นคอยเย็นผ่านเอาน้ำเย็นเนี่ยไหลผ่านมันเพื่อลดอุณหภูมิ
มันชื่อว่าอะไรคอยเย็น โอเคก็ต้องมีปั๊มด้วยใช่ไหม
ละ ใช่ก็จะมีปั๊มเอามาเวียนน้ำ
อ๋อปั๊มมันต้องทำความสะอาดไหมเนี่ยมันก็ต้องมีส่วน
ปั๊มไม่ต้องเพราะว่าเรา
อ๋อน้ำมันไม่ได้ออกมาจากข้างนอก
ใช่แค่ให้ตัวขดลวดสะอาดทั้งหมด
โอเคโอเค เอาให้มันเหลือกี่องศา
ปกติก็ตามสไตล์ถ้าเป็นพวกไอ อยู่ที่ประมาณลดลงไปเลยอยู่ประมาณ20องศาก่อน
จาก67
จาก100ครับ
ก็เราที่ต้มเราต้มในหม้อ67ไม่ใช่เหรอ
mashing เนี่ย67 แต่ช่วงต้มจริงเนี่ยอยู่ที่100
อ่า อ๋อ
mashing ก็คือช่วงหมักเนี่ยให้มันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเนี่ย67 หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาขึ้นมาที่กูบอกแยกน้ำเหลือเป็นน้ำอย่างเดียวละตอนเนี้ยคือเปลี่ยนเป็นร้อยละ
อืมอืม แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิไปเป็นร้อย
เพิ่มเป็นร้อยใช่แล้วก็หลังจาก
ร้อยกี่นาทีอ่ะ
1 ชั่วโมง
ก็เป็น2 ชั่วโมงใช่ไหมช่วง mashing
อ่า mashing ก็1 ชั่วโมงต้มอีกชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง อ๋อตอนนั้นก็คือไอ้ช่วงต้มไม่มีกากละเอาออกไปหมดละ
ใช่กากก็จะออกไปละ
อ๋อ
เออตอนนี้ก็จะเป็นน้ำอย่างเดียวละ
โอเค
เออหลังจากนั้น1 ชั่วโมงที่
หนึ่งชั่วโมงปุ๊บแล้วก็เอามา
เอาคอยเย็นมาลดอุณหภูมิลงให้เร็วที่สุด
ให้เหลือ20 องศา
ใช่ เพื่อเตรียมเข้าไปหมัก
แล้วเทคนิคการลดก็คือเอาน้ำแข็งน้ำใส่น้ำแข็งให้มันเย็นๆแล้วก็วนผ่านคอย
ใช่แล้วก็วนผ่านคอยก็มาลด
แล้วอ่ะสมมติพอ20 องศาแล้วทำไงต่อ
เราก็เอาถังที่เตรียมเนี่ย
เอาถังเมื่อกี้อ่า
ฆ่าเชื้ออย่างที่บอก
อ่า
ช่วงเวลาเนี่ยทุกอย่างต้องผ่านการฆ่าเชื้อหมด
แต่ทำที่ไหนก็ได้
สำคัญมาก
ทำที่นี่ได้ไหมหรือต้องทำในห้อง
ทำได้ทำที่นี่ก็ได้อยู่ที่บอกอะคือเราต้องฆ่าเชื้อเสมอมือ
อืมอืมอืม
ต้องล้างตลอดถุงยีสต์กรรไกรทุกอย่างต้องผ่านการฆ่าเชื้อหมด ปุ๊บหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ กรอกเอาเบียร์ เทลงมา ใส่จอกเข้าไปในไอตัว
อืม ใส่ถังเสร็จแล้วทำไงต่อ
ถังหมัก หลังจากใส่ถังหมักปุ๊บเราก็เอาถังหมักเนี่ยเข้าไปเก็บไว้ในตู้ควบคุมอุณหภูมิก่อนเลย
เพราะตู้นั้นตั้งไว้ที่7 องศา
ไม่ไม่ไม่7 องศาก็คืออุณหภูมิเหมาะกับการรักษาเบียร์แต่อุณหภูมิที่เหมาะกับการหมักก็แล้วแต่ยีสต์แต่ละประเภท
อ่า อ๋อ
ถ้าหากว่าเป็นไอ้ ลาเกอร์ก็อยู่ประมาณ12ถึง15อะไร12ถึง15องศาโดยประมาณช่วงนี้คือลาเกอร์คือจะเย็นหน่อยถ้าเป็น ale ก็จะอยู่ประมาณ14ถึง20กว่าๆมีเยอะแยะเลย ale ก็ที่ควร
มา
เหรอ
หมักที่อุณหภูมิกว่าสูงกว่าได้
กี่วันอ่ะมากี่วันกี่ชั่วโมง
ถ้าในหน้าหนาวเนี่ยไอ้ยีสต์ ale บางตัวสามารถ หมักเฮียเบอร์แถวข้างนอกได้เลย
ก็พูดง่ายๆสมมุติว่าไปทำเบียร์บนดอยอินทนนท์หรือดอยสุเทพอะไรเงี้ยไม่ต้องมีตู้ก็ได้
สบายไม่ต้องมีตู้เลยได้เลย
อ๋อ
กี่วันอ่ะ กี่วันถึงจะกินได้
ถ้าลาเกอร์จะนานหน่อยเพราะว่ามันหมักที่อุณหภูมิต่ำพอหมักอุณหภูมิต่ำหมายถึงว่าไอการทำงานของยีสต์เนี่ยมันก็จะทำไปเรื่อยๆชิวๆเพราะอุณหภูมิมันเย็นเนาะไม่เหมาะกับการทำงานสบายๆใช้เวลานานหน่อย
อืม
แต่ก็ประมาณ2-3 สัปดาห์อันนี้คือลาเกอร์ถ้าเป็น ale เนี่ยเร็วหน่อยเฮ้ย10
เออ
วันเอาแล้วมึงแดกได้เลยเนี่ย10 วัน14 วันอะไร
แล้วถ้านานเกินไปมันจะเป็นยังไง
อ่าอย่างที่บอกคือมันไอ
น้ำตาลหายหมด
ไม่ใช่เออน้ำตาลมันหมดอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ส่วนเศษตะกอนเนี่ย มันอาจจะคายกลิ่นไม่พึงประสงค์ในการถ้ามึงหมักนานเนี่ยดังนั้นมึงหมักถึงช่วงเวลาที่เขา
อืม
ควรหมักอ่ะพอละมึงก็ย้ายถังซะเพื่อแยกตัวตะกอนกับตัวน้ำเบียร์ออกมาจากกันมึงจะเก็บไว้นานแค่ไหนก็ได้แต่ว่าเบียร์ควรให้ดีเนี่ย มึงควรดูถ้าเป็นเบียร์ตลาดทั่วๆไปก็ประมาณไม่เกินครึ่งปี
อืม
ไม่งั้นเนี่ยไอ้รสชาติที่เขาหวังให้มันเป็นมันจะส่วนใหญ่มันจะเพี้ยนละ
เอาแล้วถ้าออกไปข้างนอกตู้แล้วไม่เกินครึ่งปีนี่คือเก็บไว้ในไหนในถัง ถังอีกที่หนึ่งใช่ไหม
เก็บไว้ในถังอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยถังเงี้ยขวดเงี้ยอะไรก็ว่า
แล้ว แล้วไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ละตอนนั้น
ยังไงเบียร์ถ้าเก็บไว้ในอุณหภูมิที่ควบคุมดีกว่าอยู่แล้ว
อืม
อย่างเงี้ยตั้งแต่เกิดจนมาถึงตอนเนี้ยมันยังไม่เคยอยู่ในภูมิสูงเลยไอ้อย่างเงี้ยมึง
อืม
แล้วอย่างในตู้นี่กี่วันละที่หมักไว้อะ
แดกมึงจะรู้ถึงความต่าง ไอตัวนี้ก็ประมาณ3 สัปดาห์กว่าละ
อืม
ก็คือกินได้ละ
คือพร้อมแดกเลยละมึง
แต่ถ้าไม่กินก็อยู่ได้อีกประมาณครึ่งปี
อืม
ถ้าไม่กินเออไม่ค่อยถึงอ่ะแต่ว่าก็ประมาณนั้นใช่มันจะหมดก่อน
เหรอมันหมดก่อนเงี้ยเหรอ เออ แล้วถังเนี่ยเอาไว้ทำอะไร
<laughs> อย่างนี้ก็อย่างที่กูบอก คาร์บอนไดออกไซด์ CO2 เอาไว้อัดหรือว่าอย่างบางทีกูจะเอาไว้ทำ
อืม
post transfer ก็คือการย้ายเบียร์โดยไม่ผ่านไม่เจออากาศออกซิเจนเพราะว่าออกซิเจนเป็นตัวทำให้เกิดออกซิเดชันทำให้รสชาติอะไรต่างๆเพี้ยนดังนั้นเนี่ยดีที่สุดถ้ามึงจะย้ายเนี่ยมึงต้องย้ายโดยกระบวนการปิด
อืม
อืมย้ายด้วยระบบปิด
ไม่ผ่านออกซิเจน
ก็
แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆก่อนให้มันคล่องมันคุ้นมือเข้ามือก่อนนะเนาะ
แล้วจะช่องทางทำเงินกับการทำสิ่งนี้มีไหมถ้าจะแนะนำคนอื่นน่ะ
ช่องทางทำเงินณเวลานี้เหรอ
เอาไปเปิดเป็นเบียร์ tap อะไรที่ร้านเองได้ไหมหรือว่ายังไง
โอ้ไม่ได้ถ้าพูดถึงกฎหมายตอนนี้ยังถ้าถูกต้องก็เป็น brew pub
อืม
เป็น brew pub ก็ต้อง
เอาแล้วถ้าทำในบ้านไม่ผิดกฎหมายเหรอ
ถ้าทำกินเองในบ้านเออ
ทำกินเองในบ้านก็ว่าไปปีหนึ่ง200
ต้องขออนุญาตอะไรบ้าง
ลิตรเนี่ยได้อยู่
ไม่เกิน200 ลิตรต่อปี
ใช่
ต้องขออนุญาตไหม
ถ้าถูกต้องก็ต้องไปขอสัมภาระสามีว่าขออนุญาตต้มแดกที่บ้านเองนะครับ
เอาแล้วถ้าเอาลงคลิปตอนนี้มึงจะโดนจับไหมเนี่ย
แล้วกูขายเหรอ
ทำกินเองไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม
เออทำไมไม่ผิดกฎหมาย ส่วนใหญ่แดกเบียร์ก็เนื่องจากความ ลื่นลมอภิลม
เบียร์มีประโยชน์อะไรบ้างอ่ะมึงบอกเลยประโยชน์ของเบียร์มีไหม
ประโยชน์ของเบียร์ ถ้ามึงกินไม่เยอะมันก็ไปเขาเรียกว่าบำรุงเลือดลมแหละเออกินให้ตามเหมาะที่มันสมก็
อืม
แก้วอะไรเงี้ยนี่คือตาม
อืม
แก้วหนึ่งแก้วต่อวัน
ปกติ อะไรอย่างนั้นใช่
ไซส์แก้วไซส์ไหนประมาณ อ่ะประมาณเอางี้เบียร์เบียร์กระป๋องยาวหนึ่งกระป๋องอย่างนี้ได้ไหมประมาณนั้น
ก็ได้เนี่ยมึงกินแดกอยู่บ้านอะชิวอยู่แล้วสบายๆกำลังดีเออ
โอเค
ตายหาละกูแม่งสองเลย
ไม่เป็นไรมึง
ไว้พบกันใหม่ครับ เดี๋ยว insert ภาพเบียร์ให้ดู
แก้วแช่ด้วย
แก้วแช่เลยครับ
กดเองจาก tap เลยเหรอ
โยกเองเลยครับ
กูแม่งครั้งแรกในชีวิตที่กูกดจาก tap เลยเนี่ย
เออเลย
มันโยกไหน
มันต้องเอียง
ครั้งแรกมึงออกไปใกล้ๆก่อน
ซ้ายขวา
แก้วมัน
ไอ้สัตว์
ซ้ายซ้ายขวาหน้าหลังก็ได้เหรอ
ต้องเอียงแก้ว
เออมึงดึงมาข้างหลังเถอะ
ของฟอดไป
แรงไปหน่อยเดี๋ยวปรับความแรงได้ไม่เป็นไรแก้วแรก ไม่ใช่เดี๋ยวกูจะปรับความแรงให้มึงไงถ้าแต่กูบอกมึงแดกฟองแล้วมันอย่างวิบเลยกูบอกมึงชิมก่อนเออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตำจอก
เฮ้ยเซลฟี่หน่อยดิตู้